ในปัจจุบันการนำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงาน เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อความสำเร็จในการแข่งขัน และการดำเนินธุรกิจ โดยเฉพาะในด้านอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ได้เข้ามามีบทบาทอย่างมาก เพื่อช่วยทำให้งานออกแบบและควบคุมการก่อสร้างทำได้รวดเร็ว ถูกต้องและแม่นยำ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มศักยภาพการบริหารโครงการก่อสร้างในบ้านเราได้เป็นอย่างดี โดย AppliCAD ได้รับความไว้วางใจให้เป็นตัวแทนจำหน่ายซอฟต์แวร์ชั้นนำของโลกแบบครบวงจร เริ่มตั้งแต่ในขั้นตอนของการออกแบบคอนเซปต์โครงการ คุณสามารถเริ่มต้นจากการขึ้นโมเดล 3 มิติได้ทันที โดยมีซอฟต์แวร์ที่สามารถถ่ายทอดจินตนาการ สื่อสารออกมาให้เจ้าของงานเห็นภาพและเข้าใจแนวคิดได้อย่างรวดเร็วอย่าง SketchUp ตลอดจนซอฟต์แวร์ที่สามารถรองรับกับงานออกแบบผลิตภัณฑ์เชิงสร้างสรรค์อย่าง Rhinoceros และ ZBrush เพื่อการถ่ายทอดจินตนาการของนักออกแบบอย่างไร้ขีดจำกัด อีกทั้งยังมีโซลูชันต่างๆสำหรับการนำเสนองานออกแบบในลักษณะภาพเสมือนจริง และแอนิเมชันให้เลือกใช้งานตามความต้องการ รวมถึงนวัตกรรม 3D Printer ที่เข้ามาช่วยถ่ายทอดจินตนาการของดีไซเนอร์ให้ออกมาเป็นผลงานที่จับต้องได้แบบสมจริง สามารถทำต้นแบบอาคารจำลองของโครงการได้อย่างรวดเร็ว สำหรับงานโครงการขนาดใหญ่ เทคโนโลยี BIM หรือ Building Information Modeling กำลังได้รับความนิยมในการนำมาใช้กับทั้งโครงการ ARCHICADBIM ซอฟต์แวร์ BIM ตัวแรกที่มีความสามารถครบถ้วน รองรับการทำงานได้ตั้งแต่โครงการขนาดเล็กไปจนถึงโครงการขนาดใหญ่ และด้วยการทำงานแบบ BIM คุณสมบัติของโมเดลต่างๆ จะถูกเก็บในลักษณะของข้อมูล สามารถนำไปต่อยอดการทำแบบอัปเดตแบบอัตโนมัติ และถอดปริมาณของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อการประมาณราคาของโครงการได้อย่างรวดเร็ว ทั้งงานโครงสร้างและงานระบบ อีกทั้งเรายังพัฒนาปลั๊กอิน THAIBIM ที่ทำงานร่วมกับ ArchiCAD เพื่อรองรับกับความต้องการของผู้รับเหมาในประเทศไทย สำหรับงานตรวจแบบสามารถทำได้ในรูปแบบ Interactive โดยใช้แอปพลิเคชัน BIMx เพื่อดูรายละเอียดของโครงการเป็น 3 มิติได้สะดวกยิ่งขึ้น ผ่านมือถือหรือแท็บเล็ต โดยแอปพลิเคชัน BIMx มีฟีเจอร์การทำงานที่ช่วยให้เราสามารถตรวจเช็คความถูกต้องในส่วนของรายละเอียดของโครงการ รวมไปถึงยังสามารถจำลองภาพเสมือนจริงในรูปแบบที่เรียกว่า VR ได้อีกด้วยทำให้การทำงานระหว่างผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในโครงการเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็ว ในส่วนของงานด้านวิศวกรรมโครงสร้างอาคาร ProtaStructure ซอฟต์แวร์ที่จะช่วยวิเคราะห์โครงสร้างความแข็งแรงของอาคาร คอนกรีต และโครงสร้างเหล็ก ในสภาวะแวดล้อมหรือสถานการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแรงลมหรือกระทั่งแผ่นดินไหว ตามมาตรฐานการคำนวณของประเทศไทย คือความมั่นใจในความปลอดภัยของตัวอาคาร และยังสามารถเขียนแบบโครงสร้างต่างๆ ของอาคารให้อัตโนมัติ ซึ่งลดเวลาการเขียนแบบไปได้กว่า 70% สำหรับการตรวจสอบความถูกต้องของ BIM Model ในทุกระบบ ทั้งงานสถาปัตย์ โครงสร้าง และงานระบบ ผู้ออกแบบสามารถใช้ซอฟต์แวร์ Solibri Model Checker เพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ของโมเดล BIM ซึ่งมีฟังก์ชันการตรวจสอบการชน และการตรวจสอบขนาดที่จุดต่างๆ ในแบบว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์การออกแบบที่ป้อนเข้าไปได้หรือไม่ ซึ่งจะแสดงรายการของจุดที่มีปัญหาขึ้นมาทันที ช่วยลดเวลาในการตรวจหาข้อผิดพลาดไปได้มาก สำหรับการทำงานที่ยังต้องแก้ไขปรับแบบใน CAD Drawing เรายังมีซอฟต์แวร์อย่าง GstarCAD ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ซื้อขาด ซึ่งมีความคุ้มค่าและประสิทธิภาพสูง มีฟังก์ชันในการทำงาน 2 มิติครบถ้วน มีผู้ใช้ในประเทศมากกว่า 3,000 ราย ทำให้มั่นใจถึงประสิทธิภาพในการทำงานเชิงธุรกิจได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีปลั๊กอินเสริมช่วยเขียนแบบเฉพาะทางได้เร็วขึ้น ด้วย CADprofi ซึ่งมีไลบรารีมาตรฐานและชุดคำสั่งพิเศษต่างๆ เพื่อทำให้เขียนแบบและนับสัญลักษณ์บล็อกได้ถูกต้อง รวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นงานด้านเครื่องกล ไฟฟ้า สถาปัตยกรรม และงานระบบ ในส่วนขั้นตอนการก่อสร้างที่ต้องบริหารโครงการ ให้ดำเนินไปตามแผนงาน Oracle Primavera สามารถตอบโจทย์การวางแผนและการบริหารโครงการขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยระบบการทำงานแบบออนไลน์ ผู้ใช้สามารถอัปเดตความคืบหน้าของโครงการผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตเข้าสู่ฐานข้อมูลกลางได้ทันที ทำให้ผู้บริหารโครงการสามารถใช้ข้อมูลที่ได้รับประกอบการตัดสินใจต่างๆ ได้อย่างรวดเร็ว AppliCAD ได้วางรากฐานและผลักดันการทำงานด้วยเทคโนโลยีซอฟต์แวร์ใหม่ล่าสุดมาโดยตลอด เราคัดสรรเทคโนโลยีที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานระดับโลกเพื่อยกระดับประสิทธิภาพด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมและงานก่อสร้างในประเทศไทย อีกทั้งยังมีศูนย์ฝึกอบรม รวมถึงการบริการให้คำปรึกษาเพื่อให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าของเราจะสามารถประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด